งข่าวเขาบอกมาบอกว่าหนูตกหลุมรักพี่บุญรอด
ใช้คำว่าสงสารสงสาร ใครชอบใส่ฝ่อนางแบบลาตินเนี่ยคือต้องเป็นบุญรอดเลยจริตแบบ universe คือบุญรอด
ทำอาหารเก่ง
แต่หกแต่หกแต่หก ตอนสั่งมันได้เต็มแก้วแต่ตอนเสิร์ฟมันเหลือครึ่งแก้ว
กาแฟเทวดา
ใช่ไงคะคือเขาก็จะไปฟ้องสคบกันใหญ่เลย
คุ้มครองผู้บริโภ
คุ้มครองบุญรอดก่อนคุ้มครองบุญรอดก่อน
ค อ่ะ ห้องส่งถามว่าอะไรนะคะ
จริงหรือไม่คะที่พี่ภูเขาเนี่ยซ่อนฝอยขัดหม้อไว้ใต้หมวก
จริงหรือไม่เผาชอบไปทะเลแต่ไม่ได้เป็นสายฝอเป็นชาวประมงนะ
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุณเป็นฝอแต่เป็นฝอเดียวคือฝออือนอฝืน
นอฝืน
บุญรอดนี่ถือว่าเป็นนางฟ้าสำหรับทุกคนเลยหรือว่า
นางฟ้าเลยเหรอคะ
สนับสนุนโดยเซรั่มล้างหน้า Snow Lotus และ Snow Lotus The Cream จากมาดามหลุยส์ ภูเขาคือแขกรับเชิญที่แต่งตัวดีที่สุดแต่มีมา
จริงๆแล้วหนูว่าได้ inspiration มาจากป้า
จริง
ผมติดตามป้าตั้งแต่นิตยสารอุ๊ปส์เป็นกระเทยเด็กป้าคือแบบ <laughs> อ่านหนังสือนิตยสารอุ๊ป
หนูเป็นคนที่ไหน
หนูเป็นคนอยุธยาค่ะป้า
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ได้แต่งตัวจัดขนาดนี้ใช่ไหม
มัธยมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแอบบอยกลัวสังคมโจมตี
หรอ
<laughs> เด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเด็กๆ
อย่าบอกว่าบุญรอดคือ inspiration ในชีวิตหนู
เรียกว่าเป็นการตกกระไดพลอยโจรดีกว่าเพราะว่าชีชอบใช้หนูแบบไปเดินตลาดนัดแล้วแบบว่าเวลาชีซื้อของแต่งหญิงอะไรหนูต้องคอยถืออะไรให้ชีมันก็เลยเหมือนตกกระไดพลอยโจรว่าต้องช่วยกันเลือกช่วยกันใส่เลย
แต่งข่าวเขาบอกมาบอกว่าหนูตกหลุมรักพี่บุญรอด
ใช้คำว่าสงสารสงสาร คือชีเป็นตัวแม่ชีดังมากในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
โหล
ใช่ค่ะทำกิจกรรมแต่งหญิงคืองานออกหน้าชีเป็น center ทุกงานเพราะว่าชีเคลื่อนไหวไม่เหมือนคนอื่น
แต่พี่บุญรอดเขาก็เรียนหนังสือเก่งนี้
ก็พอได้นะแต่แต่งหญิงเก่งกว่า
เหรอ อ้าวงั้นข่าวลือที่ว่าหนูไปหลงรักบุญรอดนี่คือไม่จริง
แอบมี feel
เฮ้ย
หลงรักแบบญาติผู้ใหญ่
พูดได้ใช่ป่ะ
ค่ะพูดได้เลยค่ะป้า
เขาไม่ได้มองภูเขาว่าเป็นเพื่อนนะแต่ว่ามองเป็นเหมือนไม้เท้าพยุง
อันนี้ถูกบุญรอดอะสายตาสั้น1,600แล้วเลนเชียร์หนามากอยากแต่งหล่อๆอ่ะมันใส่ปุ๊บมันจะดูแก่ชีต้องถอดแล้วชีก็จะมองไม่ค่อยเห็นหนูจะต้องเป็นคนประคองชีเดินเดินเสิร์ฟเกย์
อ๋อหนูคือ adaptation ของแท้ตาให้เขาเป็นขาเป็นมือ
ถูกค่ะ เป็นขาเป็นมือ บางครั้งเป็นสมองให้ด้วย
ช่วยบอกข้อดีของบุญรอดได้ไหม ไม่มัน
อ๋อโอเค โอเคเกย์คนไหนที่กำลังสนใจบุญรอดเนี่ย
ช่วยโปรโมทหน่อยให้บุญรอดมีแฟนใครสนใจบุญรอดต้องทำยังไง
ถ้าเกิดใครชอบใส่ฝ่อนางแบบลาตินเนี่ยคือต้องเป็นบุญรอดเลยจริตแบบ universe คือบุญรอด
ทำอาหารเก่ง
แต่หกแต่หกแต่หก
<laughs> บุญรอดนี่ถือว่าเป็นนางฟ้าสำหรับทุกคนเลยหรือว่า
นางฟ้าเลยเหรอคะ
<laughs> ทำไมเธอเป็นคนชั่วอย่างนี้อ่ะ
ไม่ นางฟ้าในคราบของหมาวัด <laughs> ไม่ก็เป็นน้องหมาน่ารักไงครับป้า
น่ารักน่ารัก
ใช่แล้วคือต้องเป็นหมาวัดด้วยเพราะว่าชีเป็นคนธรรมะธรรมโม
ที่ธรรมะเนาะ
ใช่ธรรมะแล้วชีก็น่ารักเหมือนลูกหมา
แล้วหนูเป็นอะธรรม
<laughs> ก็ต้องคอยหยินหยางครับป้า
<laughs> อ๋อชาวเน็ตถามว่าเผื่อมีใครสนใจบุญรอดตอนนี้หนูอยากจะพูดอะไรกับหน้ากล้องชาวเน็ต
บุญรอด โอเคอันนี้คือจริงจังหนูว่าชีเป็นคนใจดีชีเป็นคนแบบ take care คนรอบข้างเดินสวยแต่หน้าอาจจะตลกนิดนึงถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เบื่อ
ฮะ
เขาจะมีการเสิร์ฟการแต่งหน้าหลายๆลุคให้คุณดูแล้วคุณจะไม่มีการเบื่ออยู่แบบห่างไกลคำว่าโรคซึมเศร้ามากๆนะคะ
ฮะ อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการอยู่กับบุญรอดมันเหมือนแบบแฝงข้อคิดเรื่องกับธรรมะได้ด้วยค่ะป้าเราเหมือนจะได้ปลงอสุภะทุกวันตลอดเวลาชีพาหนูไปเดินนี่ถ้ำนาคาบึงกาฬนะคะชีเดินนำหน้าไกด์เลยหนูอยู่หางแถวเพราะว่าชีถนัดการเดินแบบข้ามสิ่งกีดขวาง
เช่น
คือถ้าเป็นทางเรียบเนี่ยชีจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่จะมีการจังหวะของการโยกหลบสิ่งกีดขวางได้
อ๋อ
อันนี้เป็นการฝึกของชีมามิวส์บายเมทินีของพี่ลูกเกดก็ทำไม่ได้
สถาน ถูกอันนี้ถือว่าเป็นธรรมะขั้นสูงสุดเลยนะ
ใช่ <laughs> ค่ะ ใช่
<laughs> ฝนและตืออยากเป็นเพื่อนกับบุญรอดแต่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับภูเขาทำยังไงคะ
คือต้องปรับตัวเยอะค่ะอยู่กับบุญรอด
ไม่แต่ฝนเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับบุญรอด
จริงเหรอคะ <laughs> เลยเหรอ introvert
<laughs> เป็น introvert ค่ะไม่ใช่อินเทอร์เน็ตค่ะลูก
อุ้ยไม่แต่จริงๆอ่ะชาวเน็ตก็ชอบอยากเป็นเพื่อนกับบุญรอดมากเพราะว่าแบบเวลาแบบมาคอมเมนต์เวลาหนูเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบเอ็นดูบุญรอดเนาะ
ช่วยบอกข้อดีของบุญรอดมา3ข้อ
3 ข้อใช่ไหมคะ1เดินสวย
<laughs>
2ไม่ออกสาว3หน้าเด็ก
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ภูเขาทำคลิปด่าบุญรอดความในใจจริงๆของภูเขาใช่หรือไม่
เอา ต้นตอมันมาจากการที่บุญรอดชอบด่ากราดหนู
จิตใต้สำนึกของบุญรอดคืออันนั้น
แต่หนูยังไม่ทันหยิบกล้องไงและไอ้จังหวะที่หนูด่าชีกลับคือหนูหยิบกล้องแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูยังหยิบไม่ทันไงคะป้า
อัดไม่ทั
ใช่ค่ะ
นไปเข้าสารกับบุญรอดเนี่ยเห็นฝนเขาเล่าให้ฟังว่าหนูไม่โดนชูด
อุ๊ยเลยเหรอคะ ข้าวสารเนี่ยคนมันจะเยอะเนาะลายเต้นของบุญรอดเนี่ยมันจะแตกต่างถูกค่ะป้าชาวต่างชาติเราเห็นแล้วเขาเจอช็อกเป็นแบบว่าจุดดึงดูดใช่ถูก exotic zoo exotic zoo หนูแบบเป็นสายแบบว่าเตาะเบาๆแต่ว่าเขาเน้นไวอันหนูก็จะแพ้ชีเรื่องนี้ตลอด
Outstanding Exotic ก็เลยทำให้แบบทะเลาะกันรุนแรงได้ข่าวว่าทะเลาะกันถึงขั้นแบบว่าไม่คบกันมา2 ปี
ใช่ โอ้โห เขาเรียกว่าระหองระแหงกันเป็นช่วงๆ
เหตุการณ์ไหนที่ทำให้หนูกลับมาคืนดีกัน
เราสองคนไปเที่ยวด้วยกันมีกันแค่สองคนแล้วเราอยากได้ภาพนูดแบบเสียวๆล่อเกย์แต่เราไม่มีใครแล้วค่ะป้า
แล้วถ่ายกันเอง
ถ่ายกันเองหนูเสียเปรียบในเรื่องของการถ่ายภาพนูดให้กันและกัน
แต่สรีระหนูแย่แพ้เขา
ถ้าเรื่องอกเอวโพกนี่ต้องให้ชีจริงๆ
แล้วคลิปไหนที่ทำให้เป็นที่รู้จักเป็นไวรัลที่สุด
บ้านชีเปิดเป็นคาเฟ่ signature ของเขาคือไม่ใช่เรื่องรสชาติหรือการ decorate แต่เป็นการเสิร์ฟ
ค่ะ
ว้ายลูกค้าเยอะมา
คนชงคือพ่อของชีแต่คนเสิร์ฟคือชีเขาจะไปแจ้งสคบกันว่าทำไมตอนสั่งมันได้เต็มแก้วแต่ตอนเสิร์ฟมันเหลือครึ่งแก้ว
กาแฟเทวดา
ใช่ไงคะคือเขาก็จะไปฟ้องสคบกันใหญ่เลยหนูก็เลยต้องไปห้ามไง
คุ้มครองผู้บริโภ
คุ้มครองบุญรอดก่อนคุ้มครองบุญรอดก่อน
ค ชอบงานพิธีกรใช่ไหมได้ข่าว
งานพิธีกรที่หนูชอบมันมาจากยายรอดนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนอยู่คณะหนูกับบุญรอดคือพิธีกรอันดับหนึ่งที่ครูไว้ใจให้เราจับไมค์คู่กัน organize เขาจะให้ script board มา2ชุดบุญรอดไม่ต้องใช้เลยตัวชงตบมุกให้หนูสวนเข้าตัวเองอย่างเดียว
ทุกวันนี้บุญรอดเวลาเขาอ่านสคริปต์ทำไงอ่ะ
หนูเป็นคนอ่านแล้วหนูย่อยให้ชีจินทอดประตือเปิดแล้วแกอะไรอย่างเงี้ยเสียงเราก็จะไปนอนว่าจินทอดประตือเปิดแล้วแก
เสียงบุญรอด
ประมาณนี้สกูบี้ดู
บุญรอดเป็นคนที่พาหนูเข้าวงการติดแกรมแต่หนูไปไม่ถึงจริงหรือไม่
ค่ะ อันนี้ลึกมากเลยนะแหล่งข่าวอ่ะคือต้องบอกว่าจริงค่ะป้าคือรูปหน้าอะไรของชีมันส่งให้แกลมได้
ใช่เขาซุป
แกลม
อยากจะบอกอะไรถึงเพื่อนคนนี้บ้างคะ
หนูดีใจที่มีชีเป็นเพื่อนนะบางทีแอบมาในรูปแบบของผี
เคย
แต่หนูเป็นห่วงชีตลอดอย่างเวลาชีนอนอะไรเงี้ยหนูแบบดึกๆหนูก็ต้องคอยขึ้นมาแตะจมูก
เอาใหม่เทคสอง
ค่ะ
หนูพูดแล้วให้มีเหมือนสะอื้นแบบเป็นห่วงอย่างแท้จริง
โอเคได้ค่ะคือต้องบอกว่าหนูว่าดีใจที่มีชีเป็นเพื่อน
เทคสามเอาใหม่หนูไม่ดูไม่จริง
หนูกั้นขำอยู่ครับป้า ไม่คือหนูเป็นห่วงชีจริงๆหนึ่งคือในเรื่องของการรู้เท่าทันเกย์เพราะว่าเกย์ชอบเข้ามาเสิร์ฟชีเยอะ
หนึ่งในเกณฑ์นั้นก็คือป้าเองหนึ่งในเกณฑ์นั้นก็คือป้าเอง มอสเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าหลงรักบุญรอดอีก
เข้าใจคำว่าสาววายสมองไหลป่ะคะป้า
แล้วหนูหึงไหมเอาตรงๆ
เห็นใจมอสมากกว่า คือหนูก็ไม่กล้าพูดว่าสิ่งที่มอสจะเจอหลังจากนี้มันจะมีอะไรบ้างไงป้า
หรอ
เพราะเราเจอมาหมดแล้ว
หนูแต่งตัวเป็นม่อนชิชิหรือลาบูบูสีน้ำตาล
มอนชิชิคืออะไรนะมอนชิชิคืออะไรนะ
ม่อนชิชิไงเธอ
คือหนูปลาย Gen Y แล้วอะค่ะป้า
เดี๋ยวขอไปถามคำถามจากทางบ้านนะคะห้องส่งถามว่าอะไรนะคะ
โอเค
จริงหรือไม่คะที่พี่ภูเขาเนี่ยซ่อนฝอยขัดหม้อไว้ใต้หมวก
จริงๆแล้วหนูรอวันนี้มานานมากหนูบอกเลยว่าหนูเปิดที่นี่เป็นที่แรกปกติหนูจะติดหมวกอันนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีสปอนน้ำยายืดผมเข้าป้าตือขอให้นึกถึงหนูเป็นคนแรกนะคะ
คำถามจากผู้ชมในห้องส่ง
จริงหรือไม่ผมชอบไปทะเลแต่ไม่ได้เป็นสายฝอแต่เป็นชาวประมงนะ
หนูมั่นใจมาทั้งชีวิตว่าการที่หนูไปอาบแดดแบบริมทะเลอะไรเงี้ยเราคือสายฝอเราคือ
ไม่มงเนาะ
tan skin ชีชอบเอาไปพูดกับคนอื่นว่าหนูเหมือนชาวประมง
ไม่มงเนาะ
คือผมหนูมันก็ให้ด้วยหนูว่าได้อยู่
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายจากผู้ชมในห้องส่ง
ค่ะ แล้วผู้ชมเยอะมาก
แล้วจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุณเป็นฝอแต่เป็นฝอเดียวคือฝออือนอฝือ
อือนอฝืน
ฝอ
ปั๊บ
อือ
นอ
นอฝืน
คือคำนี้เอาไว้ด่าอีรอดหลังไมค์ ไม่เพราะว่าอีรอดมันชอบแต่งฝอฝออือนอฝืนแต่เวลาหน้ากล้องอะชีเอาคำนี้มาแว้งกัดหนู
แล้ววันนี้นะคะรายการอะไรวะรายการอะไรวะ
ตึกอีจันอะไรนะ
สนับสนุนโดยเซรั่มล้างหน้า Snow Lotus และ Snow Lotus The Cream จากมาดามหลุยส์